อะชะ
หืม กินอะไรอ่ะ เหมือนฉี่เลย นางไมายแกฉี่ราดหรือเปล่าแกนั่งอยู่เฉยๆนะ หืมยายฟ้าดูลูกสะใภ้แกสิ
เออ เหมือนฉันก็ได้กลิ่นนะ ไหนดูสิ โอ้โห ไม่ใช่เหรอเนี่ยแกฉี่เหรอ อือหือทุเรศจริงๆน่าเกลียดที่สุดเลยเนี่ย นี่แกไม่รู้ตัวเลยเหรอมายฮะ
หืมนางไมายแกเนี่ยโตแล้วนะ ทำไมอ่ะไม่รู้จักอั้นฉี่ถ้าอั้นฉี่ไม่ได้อ่ะต้องไปหาแพมเพิร์สมาใส่นะ
หรือ มายหรือว่าแกเป็นโรคฮะถึงได้ทำแบบเนี้ย บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะมายแกปิดบังอะไรฉันอยู่บอกมา
ไม่นะคะคือไม้
ใช่หรือว่าแกเป็นโรคร้ายแล้วไม่ยอมบอกพวกฉัน
แม่ ป้า นี่มันอะไรกันอะทำไมเสียงดังกันแบบนี้ครับลูกผมเพิ่งจะหลับไปเองนะเบาๆกันหน่อยสิ
นี่หลานป้าเมียแก อยู่ๆก็ฉี่ราดออกมาเป็นโรคอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ยอมบอกพวกเรา
ใช่ แล้วเมื่อกี้แม่เปิดผ้าดูนะเลอะเต็มไปหมดเลย แล้วแบบนี้โซฟาเราไม่เน่าเหม็นเป็นเดือนๆเลยเหรอ
เออ ไม่ เดี๋ยวพี่ว่ามายไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าอยู่แบบนี้นานๆเดี๋ยวจะไม่สบายตัวเอา
ได้ค่ะแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม้กลับมาทำความสะอาดเองก็ได้อะพี่ไม่ต้องทำหรอกนะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เดี๋ยวพี่ทำเอง นะมายขึ้นไปพักเถอะ ไป
ค่ะ
นี่ตานาคิน ฉันถามจริงๆเถอะ แกเป็นลูกผู้ชายแท้ๆนะไม่หนำซ้ำยังเป็นหัวหน้าครอบครัวแต่กลับมาเช็ดฉี่ให้เมียมาจับของต่ำๆแบบเนี้ยแล้วแกจะทำอะไรขึ้นฮะ ชีวิตแกน่ะจะหาความเจริญรุ่งเรืองได้ไหม
ทำไมอะครับแม่ มายก็เป็นเมียผมอะผมก็ต้องดูแลสิครับ แล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะแม่แก่ไปแล้วแม่ฉี่ราดแบบนี้ผมก็ต้องดูแลแม่เหมือนกันนะ
นี่นายคินแกกำลังยอกย้อนแม่นะ
ถ้าอนาคตอ่ะมันเป็นแบบนั้นน่ะมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะเขาเป็นแม่แกแกก็ต้องทดแทนบุญคุณอยู่แล้ว ตอนที่แกเด็กๆอ่ะแม่แกเขาก็ทำให้อยู่แล้วแต่เนี่ยกับเมียแกอ่ะ มันไม่ใช่
พี่ไม่ต้องทำหรอก เดี๋ยวมายไป อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวมายมาทำความสะอาดเอง
ไม่เป็นไรหรอกไม้ ไม้อย่าไปฟังเลย ไปขึ้นไปพักผ่อนเถอะ
น้อยไอ้ลูกไม่รักดีเห็นเมียดีกว่าแม่เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันมึงจะโดน
ยายฟ้าแกจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วนะลูกชายแก กับเรื่องเมียเนี่ย
ฉันรู้แล้วนะพี่
และที่นางมายอ่ะมันฉี่ราดเนี่ย แกจะทำยังไงอายุมันก็ยังน้อยๆอยู่นะ
ฉันไม่ปล่อยไว้แล้วกันพี่เรื่องนี้ฉันต้องจัดการให้ได้แล้วนะ แย่ที่สุดเลย
จัดการอะไรเหรอครับ
ก็เรื่องเมียแกไงแล้วเนี่ยมันไปไหนไม่เห็นออกมาด้วยเนี่ย
ผมให้เขาไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็พักผ่อนแล้วล่ะ ผมว่าผมมีเรื่องที่ต้องคุยกับแม่กับป้าแล้วล่ะ
แกจะคุยอะไรกับพวกฉัน
ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมไม่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่สนใจหรือไม่ใส่ใจอะไรนะ ผมรู้หรอกนะ ว่าแม่กับป้าเนี่ยไม่ชอบมายเขาแต่ผมไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมจะต้องไปรังแกเขาถึงขนาดนั้นน่ะ
ฉันไปรังแกอะไรมันมีแต่มันน่ะทำตัวของมันเอง
นี่ป้า ป้าไปหัวเราะเขาที่เขาฉี่ราดไม่ใช่เหรอครับฮะแถมยังไปว่าเขาเป็นโรคร้ายอีก แม่ก็เหมือนกัน ทำท่าทางรังเกียจเขาสักขนาดนั้น ที่เขาเป็นแบบนี้ ไม่ใช่เพราะแม่กับป้าหรือไง รู้ทั้งรู้ ว่าเขาท้องอยู่แต่ก็ยังใช้เขาไปทำงานหนักแบบนั้นน่ะอะไรกันให้ไปยกน้ำให้ยกของหนักๆอย่างนี้เนี่ยเหรอ ว่าเขาท้องแก่ขนาดนั้นแล้วอ่ะก็ยังไปทำกับเขาแบบนั้นยังไปบังคับใช้งานเขาแบบนั้นอีกอ่ะ
แล้วยังไงอะ ตอนที่ฉันท้องฉันก็ทำได้ทุกอย่าง ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย ที่สำคัญอะเมียแกไม่ได้ง่อยนะที่จะทำอะไรไม่ได้สักอย่างอะ
แล้วที่มันฉี่ราดมั่วซั่วไปหมดอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับพวกฉันมันโตแล้วอ่ะมันก็ต้องรู้จักอั้นฉี่สิ นี่อะไรอ่ะจามทีเดียวอ่ะไหลหมดตัวเลย
<laughs> นี่ป้าเคยท้องเคยคลอดลูกไหมอะครับฮะ อ๋อ ผมลืมไป ป้าไม่มีผัวเนี่ยป้าถึงไม่รู้ว่าคนที่เขาคลอดลูกเนี่ยเขาเจ็บเขาทรมานขนาดไหน แล้วร่างกายมายเขาก็ไม่ปกติ หมอก็ต้องบังคับมายผ่าคลอดล่วงหน้าก่อนสามเดือนน่ะ ก็เพราะว่าแม่กับป้าน่ะแหละที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นใช้เขาไปทำงานหนักแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ รู้ไหม สุดท้ายเนี่ยเขาต้องมีปัญหาเรื่องระบบมดลูกของเขาอ่ะป้ากับแม่เนี่ย คิดว่ามายเขาอยากเป็นแบบนั้นหรือยังไง หรือยังไปตอกย้ำเขาแบบนั้นอีกอ่ะ เคยนึกถึงความรู้สึกของเขาบ้างไหมว่าเขาจะรู้สึกยังไงอ่ะ ป้าแก่แล้วนะ อย่าให้ผมต้องสอนเลยดีกว่าครับ
ยายฟ้าแกดูลูกชายแกนะแกต้องจัดการให้ฉันด้วย
นี่นาคิน ป้านิดอ่ะเขาเป็นป้าแท้ๆของแกเลยนะแล้วเขาก็เป็นพี่สาวฉัน ส่วนนางไม้เมียแกนะมันมีดีอะไรทำไมถึงได้ออกตัวเข้าข้างมันขนาดนั้นฮะ ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างยิ่งตอนคลอดลูกเสร็จออกมาน่ะไม่ได้ทำอะไรเลยเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนเหมือนคนเป็นง่อยน่ะเอาจริงๆนะนาคินแม่นะไม่ได้เห็นด้วยตั้งแต่ตอนแรกนะที่แกจะแต่งงานกับมันอ่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย แม่ไม่ใช่เหรอที่เป็นคนพามายมาแนะนำให้รู้จักกับผมด้วยซ้ำอะฮะ เพราะแม่เห็นว่าฐานะทางบ้านมายเขารวยเขาดีเขามีชาติตระกูลทั้งๆที่ตัวผมเนี่ยไม่มีอะไรเลยแม่ก็เห็น ว่ามีคนน่ะเขามาดูตัวมายตั้งกี่คนแล้วอ่ะแต่มายเขายังเลือกแต่งงานกับผมซึ่งคนอย่างผมมันไม่มีอะไรเลยอ่ะนี่แม่ลืมไปแล้วหรือยังไงอ่ะฮะ
เออฉันลืมหมดละ แต่ตอนเนี้ยเท่าที่ฉันจำได้คือฉันไม่ชอบขี้หน้ามัน
พอมายมาได้ยินแบบนี้เนี่ย มายก็พอจะเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าตั้งแต่ที่มายก้าวขาเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ย ทำไมอยู่ๆแม่ถึงเปลี่ยนไป
มายออกมาทำไมอ่ะ พี่บอกมายแล้วไงว่า ให้พักผ่อนอยู่ในห้องอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้พี่จัดการเอง
ไม่เป็นไรค่ะ ดีแล้วล่ะค่ะที่มายออกมา มายจะได้รู้ว่าคนที่มายนับถือเหมือนแม่แท้ๆเหมือนป้าแท้ๆคิดกับมายแบบไหนมายจะได้รู้เอาไว้ ที่แม่ไม่ชอบมายเกลียดมายเป็นเพราะว่ามายถูกตัดหางปล่อยวัดจากครอบครัวของมายอย่างนั้นเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ เพราะว่าฉันคิดว่าตอนแรกอ่ะแกมาอยู่กับฉันแกจะได้เงินจากครอบครัวแกมาบ้างแต่นี่อะไรไม่ได้อะไรติดตัวมาสักบาท กะจะมาเกาะลูกชายฉันกินใช่ไหมไม่หนำซ้ำน่ะไม่อยู่ไม่ทันเท่าไหร่ก็ทะลึ่งท้องซะแล้ว
หมายว่าแม่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ จริงๆแล้วเนี่ยทางครอบครัวของมายต้องได้รับสินสอดจากทางครอบครัวของแม่ แต่นี่ไม่มีอะไรเลย มายถึงโดนตัดหางปล่อยวัดแบบนี้ยังไงล่ะคะ แล้วนี่ไม่พอแม่ยังจะหวังมาเอาเงินจากมายอีกอย่างนั้นเหรอคะ แม่รู้ไหมคะ ที่มายยังอยู่ตรงนี้เนี่ยที่มายมายืนอยู่ตรงนี้เพราะมายรักพี่นาคิน มายถึงยอมตัดขาดกับครอบครัวของมายเพื่อที่มายจะมาเริ่มต้นใหม่กับเขา
นี่แม่ เราสองคนสู้กันมาอย่างยากลำบากจนเราตั้งตัวมีลูกกันได้ งานก็ไม่ได้แต่งพิธีอะไรก็ไม่ได้จัดทั้งนั้นเลย นี่ผมยังรู้สึกผิดจนถึงทุกวันนี้เลยนะแม่
แกจะรู้สึกผิดอะไร แกก็เลี้ยงมันมาถึงวันนี้แล้วไง
ใช่ เอาจริงๆนะแม่จะบอกตรงๆเลยแกน่ะหย่ากับมันซะเถอะ ตอนนี้นางไม้น่ะมันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเราแล้วมีแต่เป็นภาระเปล่าๆจะฉี่จะล่าตอนไหนยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยทางที่ดีฉันว่าแกน่ะหาเมียใหม่เข้าบ้านเถอะนาคิน
นี่คำพูดแม่แต่ละคำเนี่ยทำไมมันได้เห็นแก่ตัวแบบนี้อะแม่ฮะ มายเขาเป็นเมียผม เขาเป็นแม่ของลูกผม ยังไงผมก็ไม่หย่ากับเขา กลับกันนะ ผมไม่รู้สึกเลยว่ามายเป็นภาระ คนที่ผมรู้สึกว่าเป็นภาระเนี่ยมันคือแม่กับป้าต่างหาก
นี่นาคิน แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ใช่แกหมายความว่ายังไงฉันน่ะเป็นป้าแกนะและเนี่ยเป็นน้องสาวฉันก็คือแม่ของแก พวกฉันน่ะจะไปเป็นภาระให้แกได้ยังไง
ได้ยังไงอะเหรอ ก็ป้าไม่มีลูกไม่มีผัว แถมยังมาอาศัยอยู่บ้านผมแบบนี้อีก แล้ววันๆก็ไม่ทำอะไร นอกจากจ้องแต่จะยุให้แม่ผมเนี่ยคอยหาเรื่องทะเลาะกับมาย นี่มาอาศัยอยู่บ้านคนอื่นเขาไม่พอนะ ยังจะมาทำให้ครอบครัวคนอื่นเขาแตกแยกแบบนี้อีกเหรอ
แต่ฉันเป็นแม่แก ฉันคลอดแกออกมาแล้วฉันก็เป็นคนเลี้ยงดูแกมาแกไม่มีสิทธิ์มาพูดกับฉันแบบนี้แล้วนี่ก็ป้าแก แกก็ไม่มีสิทธิ์มาด่าเขาเพราะว่าเขาเป็นคนเลี้ยงฉันมาเข้าใจไหม
นี่ถ้าแม่รักพี่สาวแม่มากนะ ผมว่าแม่เนี่ยออกไปอยู่กับพี่สาวแม่กันสองคนเลยดีกว่า แม่จะว่าผมเนรคุณก็ได้นะแต่ผมขอเชิญแม่กับป้าเนี่ยออกไปจากบ้านผมเลยดีกว่า
นี่นาคิน มันเกินไปแล้วนะทำไมแกพูดกับฉันกับป้าแบบเนี้ย เป็นเพราะแกคนเดียวใช่ไหมที่ทำให้ลูกชายฉันทำกับฉันแบบนี้พูดกับฉันแบบนี้
นี่พอเลยนะแม่หยุดเลยนะ แม่ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายมายเขาแบบนี้นะผมเบื่อเต็มทนแล้วนะเบื่อที่จะต้องมาทะเลาะอะไรกับแม่ในเรื่องพวกนี้อีกแล้วเนี่ย เอาเถอะผมว่าแม่กับป้าเนี่ยออกไปหาที่อยู่ข้างนอกถ้าไม่มีเดี๋ยวผมหาให้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเงินเนี่ยผมจะส่งให้ใช้ทุกเดือนแทนแล้วกัน ไปเถอะไมค์ เราขึ้นไปพักกันเถอะ
ค่ะพี่นาคินแต่มายขอพูดอะไรกับแม่กับป้าหน่อยละกันนะคะ แม่คะ ป้าคะ มายพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้แม่กับป้ารักมาย เป็นลูกสาวเป็นหลานสาวแท้ๆคนหนึ่งแต่ความพยายามของมายมันกลับสูญเปล่า แม่กับป้า ไม่เคยเห็นค่าอะไรของมายเลย เห็นค่ามายก็แต่ เรื่องเงินเท่านั้น มายเข้าใจแล้วล่ะค่ะ พี่นาคินค่ะไปกันนะคะ
หืมยายฟ้าแกจะยอมมันได้ยังไงแกจะยอมมันเหรอฉันไม่ยอมนะ
โอ๊ยรู้แล้วนะพี่นิดพูดอยู่นั่นแหละเสี้ยมอยู่นั่นแหละตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้วจะพูดมากทำไม เฮ้ย